นัดก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ เตรียมทอดได้เลยค่ะ เวลาจะทอดให้ตักข้างล่างขึ้นมานะคะ เพราะว่าแป้งเขาจะอยู่ข้างล่างเยอะกว่าข้างบน เอาละค่ะ ไปเตรียมทอดกันเลยค่ะ กระทะให้น้ำมันเดือดๆนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เขี่ยให้เขากระจายตัวหน่อยนึงค่ะ ทอดจนเหลืองกรอบทั้งสองด้านแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ฉีกก็ออกเป็นชิ้นหน่อยนะคะ เห็ดเข็มทองเขาจะพันกันหน่อยหนึ่งแล้วต้องฉีกให้ออกให้เป็นชิ้นพอดีกินนะคะ พอดีคำ เสร็จแล้วนำผงปาปริก้านี่นะคะ ลงไปคลุกเลยค่ะ เสร็จแล้วจ้า เห็ดเข็มทองคลุกผงปาปริก้านะคะ จัดใส่จานได้เลยค่ะ ไว้กินเล่นเพลินๆค่ะ กรอบมาก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ